ป๊อป คิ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 หรือ
ソードアートオンラインインテグラルファクターリンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Sword Art Online Integrate Factor วันนี้เราจะมาลองรีวิวสาย Critical Attack มาดูกันว่าจะติดคิแล้วมันจะดีขนาดไหน โดยสกิลที่ผมใช้นั้นจะเป็นสกิลที่เน้น cri rate เป็นเป็นหลัก จะทำ cri rate ให้ถึงร้อยให้ได้ ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าผมติดตั้งสกิลอะไรไปบ้าง และเงื่อนไขการใช้ ต้องทำอย่างไร ใครมีสกิลคีเยอะๆก็ลองดูครับ อันดับแรกเลย เปิดก่อนเลย เชิบ เชิบ เอ้ย ไม่ใช่ เอาทีละสกิลเลยนะ เดี๋ยว เริ่มจากสกิลนี้ก่อนเลย สกิลนี้ มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดไฟไหม้ และถ้าเกิดศัตรูติดไฟไหม้เนี่ย จะมีโอกาส critical เพิ่ม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บวกมา ยี่สิบสาม แล้วก็อันนี้ถ้า เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบวก critical อีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเก้า อืม อันนี้ไม่ใช้ นี่ไม่ใช้ อันนี้ไม่ใช้ อันนี้บวก critical ตรงๆมาเลยอีก สิบจุดห้า อันนี้บวก critical damage ตอนติดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ไม่ใช้ ทำไมหน้าสกิลมันน้อยๆอ๋อ ลืมไป นี่ต้องมีอันนี้ด้วย สองอันนี้ สกิลอันนี้ต่อไปที่ผมจะใช้เพิ่ม critical ก็คืออันนี้ อันนี้เมื่อเราแทงติด จะบวก critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยแล้ว แค่นี้ก็เกือบร้อยแล้วนะ โอเค แล้วต่อไปเราก็จะ buff ด้วยพวกสกิลนี้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกิลนี้ critical damage เพิ่มความแรงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกิลนี้เพิ่ม critical rate อีก เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ มาไปลองกันว่ามันจะ work ไหม ไล่ยาวแล้ว นี่ผมติดตั้งประมาณนี้ เน้น critical เป็นหลัก ไปวอร์มตัวเบาๆก่อนแล้วกัน เอาตัวเวลห้าสิบพอแล้วกัน เบาๆครับเบาๆโอเค เมื่อกี้กดผิด โอ้เจ็บหายเกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาใหม่เลย แม่งไอ้กดผิด ปั๊มก่อน บัฟทีละอัน เมื่อกี้แม่งกดผิด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟันศัตรูให้ศัตรูติดไฟก่อน กระโดดถอยหลัง พุ่งแทง ดู status ยึบ นี่ critical หกสิบแปลว่ายังไม่ถึงขั้น มันต้อง แต่แค่นี้ก็ติดติดเกือบตลอดยังยังไม่ตลอด อ๋อ ลืมท่าแทงครับ นี่ครับแทงด้วย เท่าไหร่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยทำไมไม่เพิ่มวะ เอ๊ะตอนแรกเราทำได้ร้อยหนึ่งนะ มันขาดอะไรไหม เอาใหม่ อ๋อ ยังไม่ครึ่งหลอดเลยโถ่ยตีเร็วๆหน่อยดิบอส บัฟหมดแล้วเนี่ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ อ่ะ เริ่มใหม่เลยแล้วกัน อ่ะ บัฟหนึ่ง บัฟสอง บัฟสาม จึ๊ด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  ท่านี้ก่อนครับปึ๊บ แล้วก็ถอยหลังทีนึง แล้วก็แทง ดูครับ เท่าไหร่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค แค่นี้ก็น่าจะได้แล้ว ฟันได้ ป๊อป ป๊อป คิ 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 รัวๆครับ โอ้ รัวไปครับ โอ้โห สับ สับคีอย่างเดียว ชึบ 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 อ้าว ไม่ติด จะตายด้วย เดี๋ยว เอาคีเข้าไป นี่โหคีรัวมาก ฟันเกือบติดตลอด โอ้โห โอ้ คีเข้าไป คี คีเข้าไป เอาหมด หมด หมด คี คีจนตาย โอ้โห ก็แรงอยู่นะ ไปตายซะ โอเค คีดอกก็สามสี่พันได้ แต่เงื่อนไขการใช้แม่งก็เยอะอยู่นะ แต่ครั้งแรกสุดผมจำได้ว่าผมใช้บัฟไปร้อยกว่าไม่รู้ทำได้ไง อันนี้ได้แปดสิบหก ก็ถือว่าติดเกือบตลอด นี่วันนี้ก็มาทำให้ดูขำๆเท่านี้แหละ สาย Critical Attack โซ่ ชึบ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 แฟบ โอเคครับ บายบาย
やったじゃん。